อุ้ยทำไมเจิ้งอี้มันบรรยากาศเหมือนมาเลเนียเลยวะ มาลองดูซิว่าเราจะ สามารถสู้กับเขาได้หรือไม่ โอ้ย
阿阮，
โดนดอกไม้
别生气，是阿兄错了，
ชื่ออะไรอาชวนเหรอ
是我忘了，何人不出剑，好生如何活？
อืม กลยุทธ์อะไรควบคุมเถาวัลย์
没关系，这一次阿兄做何人？换你们活。
เฮ้ยบรรยากาศเหมือนมาเลเนียใช่พัดเลย นึกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสายแท้งแล้วออกมา อ้าวไอด้วย โอ้ยโอ้ย
过来吧你！
ก็เหมือนนะนี่เหมือนกันนะ คล้ายๆ ลุงเต๋าอยู่ โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง โอ้ยกดพิษพิษ skill ระฆังทองคุ้มก้อย
让我十个！神龙摆尾，
เฮ้ย กดทันอยู่กดทันอยู่
敲山震虎。
อืมอืม โอเค ไอมันลิชิโมนะ โอ้ยท่านี้ท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน แต่ปื้ม ว้ายท่านี้หลบดีกว่า อืมกะว่าจะเข้าไปโจมตีตียากเลยแพรรี่ดีกว่าโอ้ย จิโมจิโมโอ้ย อ้าว นี่แน่
敲山震虎。
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ติดพิษเหรอ อืม เฮ้ยเติมเลือดไม่ได้เหรอ โอ
可惜了，
้
你本该好好活下去。
โอ้โหเจออะไรวะเนี่ย